เสพสื่ออย่างไรให้เท่าทัน
คุณรีบไปกันเถอะเดี๋ยวเลยเวลาเยี่ยมไข้คนป่วยพัสดุเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับมาดู
ฉันสั่งของเอาไว้สำหรับไปเยี่ยมคนไข้ นี่ไง
คุณเช็คจนมั่นใจแล้วเหรอผมว่ายาบำรุงสุขภาพขวดเนี้ยมันบอกสรรพคุณมากเกินไปหน่อยนะ
มั่นใจสิ ก็เขาโฆษณากันอยู่โคมๆ คุณน่ะไปอยู่ไหนมา ถ้าไม่ดีจริงอ่ะ ใครเขาจะให้โฆษณาฮะ
จริงๆ แล้วโฆษณาอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพนี่นะครับมีทั้งข้อควรรู้และควรระวังอาหารก็ต้องไม่โฆษณาว่าเป็นยารักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก็ต้องไม่โฆษณาสรรพคุณเกินจริงว่าสามารถรักษาโรคได้ครอบจักรวาลเครื่องสำอางก็เช่นกันครับต้องไม่โฆษณาสรรพคุณเกินจริงว่าสามารถเปลี่ยนแปลงขนาดของร่างกายหรือทำให้ผิวขาวได้ภายในพริบตาอะไรทำนองนี้นี่แหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปนี้ถ้าเห็นโฆษณาอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพ ต้องรู้เท่าทัน และศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจซื้อ
ดีมากครับกสทช.สนับสนุนให้คนไทยเสพสื่ออย่างรู้เท่าทัน